ผมบอกเขาจะเขาใช้ก็จะยืนแบมือ
ของน้ำ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้วจบไปแล้วเพลงเนี้ย
จบแล้ว
หนูช่วยพี่นัทฟาดข้าวมาตลอดหลังโรงอ่ะ
เอาเสียงหนูเหรอ
ใช่
พี่เพิ่งรู้เสียงไหมแพรวเลย
อืมอืม
ไอแพรว่ะเอาเสียงไอ้น้ำเป็นหลัก
อืม
อืม
แล้วมันก็ฮึมตาม
เขาไม่เชื่อ
แต่เดี๋ยวลองนี้
ไม่เอาต้องร้องตัวเวทีเท่านั้น
อ๋อ
ลองนิดลองนิดนึง
ไม่เอา
ลูกคู่ไง
แต่ลองแต่ลองนี้ไอ้บ้าเนี่ย ฝัดเอ๋ยฝัดข้าวแม่สาวมาช่วยกันฝัด
ทำหน้าที่
ไม่เอาเจ็บคอ
สีม่วง
เหมือนเด็กที่แบบว่า ไม่ไม่ยอมเชื่อฟังคำสั่งอ่ะ
ไม่เอา
โอ้
ไม่เอาเจ็บคอ
เออมึงลองท่อนนี้ไม่ใช่เหรอ
พี่แฮมน้องไฟเอ้ย
ร้องกันยากด้วย
อืม
แต่ซิปสีม่วงอะ
ข้าว
ฮะ
ซิปอะ เหรอ
ฟาดเอ๋ยฟาดข้า
อ๋อเริ่มที่ใส่แล้ว เพราะว่าใส่ออก
แต่
วแม่
แห้ง
ก็ใส่ได้
สาวมาช่วยกันฟาด อ่ะร้องดิ
นกกายก็บายก็บัง
ยกกัน ไอ้ ลูกอ้อมอยู่ข้างนอกป่ะ
พออ้าปาก
ไอ้ช่วยจะปกป้องหัวหมอนพี่เนี่ย หัวหมอนหัวหมอน
ไอ้ นกกากระบายเลย
แต่งให้
นี่นี่นี่
เดี๋ยวนี้เรามีผ้าขาวม้าอันเดียวหรอที่บ้านเยอะแยะเลย
บ้านไหน
มันโป้งไง
เดี๋ยวไปเอา ขนตาด้วยน้ำหอมไม่เจอ บ้านหนูอะ
แม่แอบไปติดเองรู้ให้แม่ติด
นิสัยไม่ดีหลานมันเป็นผู้ชาย
เหรอ
ชอบไหมครับ
โธ่
เล่นไหมครับครับแข่งทำไหมครับ
อืมไล่เป็นผู้ชาย
แต่ว่ามีฮับแล้ว
เราจะมีที่จอดหรือเปล่านะคะเนี่ยพูดเงี้ยผู้ชายปะ
ผู้ชายได้โตมาเป็นผู้ชายหล่อค่ะดู
ไอ้น้ำมันเลี้ยงหมาเสียหมาเลี้ยงคนเสียคนจริง จริง จริงนุ่นใช่ปะ
ไม่จริง
โธ
นาวาก็น่ารัก
่
ไม่หาเมื่อไหร่แล้วมั้งเนี่ย
มัน
เลี้ยงนาวานาวาก็
ก็ดื้อซนไม่หยุดเอเนจีโอ้โห
ชอบตีนาวา
จริง ไอ้นาวาชอบตี
นาวาชอบตี
ฮะ
นาวา
ปกติเหรอ
ชอบแบบว่าหลงรักอ่ะ
อ้าวคือแบบ
ชอบ
คือเขาจะเขินตีอะ
ส่งได้คำครับ
เขินแบบ
หมาผู้หญิงชอบชอบผู้ชายอ่ะเออ
เออส่งสายตาส่งสายตาเรียกไอ
ฮอร์โมน
เอาเนี่ย
ตี
แต่ทำตาดิทำตาดิ
นาวาตีชอบยืน
อันนี้ใส่ครั้งเดียว แล้วก็อันเนี้ยติดไปเลยติดมันเย็นใส่ครั้งที่สอง
เฮ้ยอึดอัดเหมือนกันวะตายได้นี่ว่าอันเนี้ย
แต่ค่อนข้างติ
ลองเดี๋ยวให้น้ำลอง
มันน่าจะแลกคู่ไปหน่อย
ขอลองหน่อย
แนท
ไม่ตาย
อยากให้โธ่
ใช่หูบอลอันใหม่ใช่ปะ
วันนี้นอนห้องสองเป็นดึกนะ
ฮะ
นอน
เฮ้ยเราจะทำทำไม
ห้องหัวบันไดอะ
เฮ้ย
เขากลัวกันไม่เห็นมีอะไรเลยนอนคนเดียวบ่อยแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูตายจริง
อีห้องนั้นน่ะหนูนอนคนเดียวบ่อยจะตาย
เออ
นอนที่แล้วแฟนผมอะว้าวนะ
เฮ้ย
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันมันมันของจริงว่ะ
กูก็ตายจริงอ่ะ ผมมาหูแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวเหมือนวันที่ ตอนเล่นเสร็จ นครสวรรค์กลับมานอนนี่ปะหรือว่า
เฮ้ยมันอึดอัดจริงอ่ะมันอึดอัด
เดี๋ยวเราไปอยู่เนี่ย
กลับไปยูเนียนเนี่ย
มากอ่ะ
เอาไม่ออกอ่ะ เอาไม่ออกละ
อ๋อ
อะไร
อ่า